คันนี้นะครับกระบะแคปยกสูงครับตัวเกียร์ธรรมดาครับ5 สปีดครับโฉมปี 2015 ครับรถสภาพเดิมๆสวยๆเลยครับคันนี้กับโฉมหน้าตัวแชมป์นะครับ รายละเอียดของตัวด้านหน้าครับได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแล้วครับในส่วนของตัวคันนี้ครับได้เครื่องยนต์ครับของตัวดีเซลขนาด 2.5e ของตัว D4D ครับ common rail นะครับ แม็กด้านข้างครับแม็ก TE37 ครับขนาด 18 นิ้วพร้อมกับยางปี 2022 ครับ รายละเอียดของตัวด้านข้างครับได้มาด้านข้างแล้วครับกับในส่วนตัวเลยกระจกมองข้างที่เป็นกระจกพับไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับกันสาดติดตั้งให้ประตูทั้ง2บานครับ ในส่วนของตัวภายในครับคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะแท้ๆเดิมนะครับจากโรงงานครับพร้อมพวงมาลัย multifunction ครับปรับ control เกี่ยวระบบตัวเครื่องเสียงครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้แล้วสามารถเชื่อมต่อบลูทูธครับรับสายวางสายผ่านทางหน้าจอได้ครับ แอร์เป็นแอร์ manual นะครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาครับ5 สปีดเลยเดี๋ยวเราพามาชมและดูรายละเอียดของรถเต็มๆคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ2ครับสวัสดี FC ช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ2ด้วยครับวันนี้ครับเรามีรายละเอียดของตัวรถกระบะ Prerunner ครับยกสูงตัวเกียร์ธรรมดา5 สปีดครับโฉมปี 2015 ครับมานำเสนอ กับ Toyota ครับ Vigo ครับ 2.5e ครับปี 2015 ครับคันนี้ เลขไมล์ครับอยู่ที่ 100,000 ครับ 10,000 ครับราคารถครับอยู่ที่ 399,000 บาทครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหาครับรายละเอียดของตัวรถกระบะ ตัว Prerunner ครับยกสูงกับเกียร์ธรรมดา5 สปีดครับปี 2015 คันนี้ครับสามารถเข้ามาดู rate รถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 ครับแยก1ครับมีนบุรีกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเราพามาชมดูรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ เริ่มจากด้านหน้าครับในส่วนของตัวโคมไฟครับคันนี้จะได้รายของตัวโคมไฟครับที่เป็น multi-reflector แล้วครับหลอดด้านในจะเป็นหลอดไส้ครับฮาโลเจนเลย รายละเอียดของตัวโคมไฟด้านซ้ายครับจะเป็นในส่วนตัวงานไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มเลย สภาพโคมครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวครับสกินงานขอบด้านบนครับตัดงานที่ด้วยสี silver โครเมียมเดิมๆสวยๆครับ ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าครับโฉมตัวนี้ครับจะได้นะครับตัวโฉมหน้าตัววีโก้นะครับ พร้อมกับลายของตัวกระจังด้านหน้าครับตัดงานสกินด้านข้างครับที่เป็นงานโครเมียมกระจังด้านหน้าครับสีเทาเดิมๆเงาๆสวยๆเลยโลโก้หรือแบชของตัวโตโยต้ายังมีให้ รายละเอียดของไฟฝั่งขวาครับสภาพเดิมเหมือนกัน multi-reflector ครับด้านในเป็นหลอดไฟฮาโลเจนครับมีไฟแล้วหลอดไส้สีส้มด้านข้างตัดสกินงานขอบก้อนบนที่เป็นงานสี silver โครเมียมเดิมๆสวยๆเลยคันนี้ รายละเอียดของตัวโคมครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวเหมือนกันครับคันนี้เดี๋ยวผมทำการขัดรายละเอียดของตัวงานโคมให้ใสๆให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่นะครับ คันนี้นะครับลูกค้าจะได้รายละเอียดของตัวงานไฟ fog lamp นะครับหรือไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแล้วนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดของงานทะเบียนครับลูกค้าจะได้ทะเบียนที่เป็น3ครับทอมเท่าครับสอฤษีครับ1532ของกรุงเทพมหานครแล้วครับ เดี๋ยวเราพามาชมดูรายละเอียดของตัวกระจังด้านหน้าครับ กระจังด้านหน้าครับช่องรับลมครับสภาพเดิมๆนะครับกระจังด้านหน้าที่เป็นตะแกรงของตัวงานพลาสติกครับเดิมๆไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวครับงานสี body เดิมๆนะครับรถคันนี้ไม่มีประวัติของการชนในส่วนตัวกระจังด้านหน้านะครับ โครงสร้างงานฝากระโปรงครับเดิมๆนะครับสามเหลี่ยม curve ครับไม่มีรอยบุบหรือรอยขีดข่วนหรือรอยลักยิ้มนะครับฝากระโปรง มีเจาะสรุปของตรงกลางครับเพื่อระบายระบบของตัวระบบเทโบนะครับคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ที่เป็น D4D ครับขนาด 2.5 ครับที่เป็นตัว VN Turbo ระบบของตัวแปรผันครับเขาจะเจาะช่องระบายในส่วนตัว ระบายในส่วนตัวระบบเครื่องยนต์ที่เป็นระบบของตัวเทโบนะครับ ฝั่งซ้ายครับฝาเหลี่ยมของตัวฝากระโปรงสภาพเดิมๆครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับรถของเราครับคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันครับเพชรยนต์เปิดมา 23 ปีครับวารันตีในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้ว ถ้าลูกค้านะครับรับรถไปครับเจอรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำหรือว่าชนหนักทางเรารับซื้อคืน 100% ครับ ต่อมาให้ดูนะครับรายละเอียดของตัวจานด้านหน้าครับแนบชิดติดเหมือนเดิมโป่งซุ้มล้อเป็นงานสีเดียวกับตัวรถครับแม็กด้านข้าง TE 37 ขนาด 18 นิ้วครับเป็นน็อต 6 รูด้านหน้าเป็นเบรกดิสนะครับพร้อมกับลายของตัวหน้ายางคันนี้ครับ หน้ายางอยู่ที่ 265 นะครับความหนาอยู่ที่ 60 เป็นยาง R18 ปียางอยู่ที่ปี 2022 ครับ เป็นยางของตัวดีเซนตินะครับคันนี้สภาพหน้ายางเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวเหมือนกัน ยังสามารถใช้งานได้อีกครับหลายปีเลยกับในส่วนตัวยางที่เป็นของตัวดีเซนติ ในส่วนตัวโช้คครับด้านหน้าครับแห้งๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยของการถอดครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กน้อยผมทำการชำระล้างทำสปาเบื้องต้นครับ ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบ ซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดยังเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยให้ดูรายละเอียดของตัวน็อต ของการยึดบังโคลนไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับบันไดด้านข้างมีให้ครับพร้อมเลยกับโลโก้หรือแบชของตัว Hilux ตัวเครื่องยนต์ที่เป็นตัว VN Turbo กระจกมองข้างครับกรอบงานเป็นงานสี silver โครเมียมเดิมๆสวยๆเลยมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างงานกระจกด้านหน้าครับงานเดิมๆจากโรงงาน คันนี้ติดตั้งงานฟิล์มมาแล้วครับที่เป็น 60% ครับรอบคันมาแล้วครับกันศาสตร์มีติดตั้งให้ประตูทั้ง2บานครับ ให้ดูรายละเอียดของตัวงานฝาหลังคาครับ หลังคาเดิมๆนะครับลูกยางไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับหรือรอยบุบหรือรอยลักยิบของบนหลังคานะครับมีเสาสัญญาณด้านหลังครับในส่วนของตัวกระบาลงานของตัวกระบะแคปนะครับ ในส่วนของด้ามจับแผงประตูครับงานโครเมียมเดิมๆนะครับคันนี้ในส่วนของกระจกแท้ๆเดิมจากโรงงานเลยกันสาดติดตั้งให้แล้ว แผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายครับเป็นงานพลาสติกขึ้นรูปครับ สีดำนะครับมีวัสดุ soft touch ครับที่เป็นในส่วนตัวแหลงรังผึ้งครับด้านข้างครับมีระบบของตัวระบายในส่วนตัวเบาะผ้าด้านข้างนะครับ งานพลาสติกขึ้นรูปครับตัดงาน skin ครับด้วยงานสีเทาเงาๆเลยกระจกโล่งไฟฟ้าครับมีระบบ central lock ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงด้านหน้ามีให้ครับงาน tweeter มีประตูให้ทั้งสองฝั่ง ในส่วนของตัวไรหัวน็อตครับสภาพเดิมๆนะครับคันนี้ไม่มีรอยถอดนะครับ หรือรอยของการชนโครงสร้างงานเสา A นะครับ ให้ดูงานสีเดิมๆนะครับด้ามจับของบุคคลที่ขึ้นมีให้ ดูรอยเม็ดอาร์ค marking สภาพเดิมๆ ไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อการเคาะงานเพิ่มเติมมาครับ รถโครงสร้างงาน body เดิมๆเลยไม่มีรอยเว้าหรือรอยการตัดต่อนะครับ ในส่วนของตัวภายในครับคันนี้จะได้ เบาะที่เป็นเบาะครับเบาะผ้า ตัดตะข่ายตรงกลางครับ ที่เป็นระบบของการระบายในส่วนของตัวระบบ ความร้อนนะครับ ในส่วนของตัวเบาะสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวครับ ในส่วนของตัวเบาะไม่มีรอยย่นนะครับเบาะเป็น manual ปรับได้ปกตินะครับสี่ทิศทาง งาน cab เดิมๆนะครับ body เดิมๆ ให้ดูของน็อตครับ ไม่มีรอยถอดในส่วนตรงงาน cab นะครับ งาน cab มีลำโพงติดตั้งให้แล้วครับกับที่วางของครับด้านล่างครับ แก้วน้ำสิ่งของเล็กน้อยครับให้ดูรอยโครงสร้างหัวน็อตเดิมๆเบาะด้านหลังครับหุ้มงานด้วยเบาะแถว2ครับที่เป็นในส่วนตรงงานเบาะหนังครับตัดในส่วนของตัวพนักพิงครับที่เป็นงานกำมะหยี่นะครับสีดำเบาะครับด้านล่างนะครับมีส่วนตรงงานชุดประแจแม่แรงให้พร้อมครับถ้าไม่มีผมทำการใส่ให้ งาน headroom ครับสีบรอนซ์ครับเดิมๆสวยๆสีเทานะครับ งานไฟคอนโซลครับมีให้พร้อมเลยลายของตัวกระเป๋าจิงโจ้มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ กระเป๋าจิงโจ้มีให้ทั้งสองฝั่งเลยสภาพครับ headroom เดิมๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยการขูดขีดนะครับของตัวงาน headroom นะครับสภาพรถใหม่ๆเดิมๆกับรถปี 2015 ครับเลขไมล์ 110,000 นะครับราคารถอยู่ที่ 399,000 บาทครับคันนี้ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,100 ครับ ต่อมาครับลายของงานแผงประตูนะครับ ให้ดูตะเข็บซิลิโคน รอยครับลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยเหมือนกันรอยเม็ดอาร์คสภาพเดิมครับลูกยางยังใช้งานได้ยาวๆครับคันนี้ ด้านข้างครับติดงานในส่วนตัวงานสติกเกอร์ที่เป็นตัว TRD Sportivo มาให้แล้วครับในส่วนของแม็กด้านหลังฝั่งซ้ายครับแม็ก TE37 ครับขนาด 18 นิ้วด้านล่างเป็นเบรกดิสนะครับด้านหลังจะเป็นในส่วนของตัวงานเบรกดัมยางดิเซนติ 2022 เลยสภาพหน้ายางเหมือนเดิมครับ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวของการ ในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวรอยโครงสร้างแคสซี ไม่มีการเชื่อมต่อตัดต่อการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมบางคนด้านหลังมีให้ครับ สติ๊กเกอร์ของตัว Prerunner ครับมีให้ด้านข้างรายละเอียดของตัวงานโคมไฟด้านหลังเป็นงานหลอดไส้ทั้ง3หลอดครับไม่ว่าจะเป็นไฟ เบรกนะครับไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มแล้วก็ไฟถอยนะครับโลโก้แบชของตัว Toyota ยังมีให้ครับด้ามจับเปิดท้ายของหลังกระบะเป็นงานโครเมียมนะครับโลโก้ของตัว Hilux ตัว Type E ตัว Hilux ตัวแชมป์มีให้ครบเป็นปกติเหมือนเดิมงานโคมไฟฝั่งขวาหลอดไส้ทั้ง3หลอดเหมือนกันครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวเหมือนกันครับตัดสกินงานของตัวงานหลอดโคมไฟที่เป็นงานสี silver โครเมียมเดิมๆสวยๆเลย คันนี้ครับติดตั้งลายของตรงการงานกล้องด้านหลังให้แล้วครับกรณีที่ลูกค้าครับทำการติดกล้องเพิ่มเติมครับคันนี้เราไว้ลิงสายให้เรียบร้อยแล้วครับในส่วนตัวโซนด้านหน้า งานทะเบียนครับลูกค้าได้งานทะเบียนนี้เลยที่เป็น3ทมเท่าครับสสี1532ของกรุงเทพมหานคร กระจังด้านหลังครับเหมือนเดิมนะครับงานพลาสติกขึ้นรูปตัดสกินงานที่เป็นงานโครเมียมเดิมๆสวยๆครับในส่วนตัวด้านหลังครับ ล้ออะไหล่ครับช่วงล่างแหนบเดิมไม่มีการดัดแปลงนะครับในส่วนตรงงานช่วงล่างโช้คเดิมๆครับไม่มีรอยซึมรั่วนะครับ ในส่วนตัวน้ำมันโช้ค หลังกระบะงานเดิมๆครับมีไฟเพิ่มเติมมาครับในส่วนตัวไฟเบรกครับดวงที่3ด้านหลังท้ายของตัวกระบะนะครับ งานแม็กไลเนอร์ครับเดิมๆเหมือนกันให้ดูนะครับ รถคันนี้ครับบรรทุกของน้อยๆครับไม่มีรอยของการลากของและรอยขีดข่วนของตัวงานแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะครับด้ามจับของยึดของครับมีแห้ง3จุดฝั่งซ้าย3จุดครับฝั่งขวาอีก3จุดครับงานโครงสร้างท้ายเดิมๆครับไม่มีการตัดต่อการเชื่อมต่อการเคาะงานเพิ่มเติมมานะครับ ให้ดูด้านท้ายของตัวหลังกระบะคันนี้ครับไม่มีการเคาะงานเพิ่มเติมครับหรือการเชื่อมต่อเพราะรอยเม็ดอาร์ค marking ทุกอย่างยังอยู่ครบเป็นเดิมปกติเลยครับ ฝั่งขวาครับให้ดูนะครับสติ๊กเกอร์ Prerunner มีให้โอ้ซุ้มล้องานเดียวกับสีตัวรถครับแม็ก TE 37ครับขนาด 18 นิ้วด้านหลังเบรกดำด้านหน้าเบรกดิสน็อต6รูเป็นแม็กเลยของตัวแม็ก6ก้านครับยางนิสติ 2022 เลยรอยโครงสร้างแคสซีไม่มีการเชื่อมต่อครับการข้องานเพิ่มเติมซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดจะเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างบางโคลนมีให้ครับ ต่อมาด้านข้างฝั่งขวาครับบันไดด้านข้างมีให้สติ๊กเกอร์ของตัว TD Sport Vivo ครับมีให้พร้อม ลายของตัวงานกระจกเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับ แล้วก็ด้ามจับครับเปิดประตูเป็นงานโครเมียม แบชเหลือตัว Hilux ครับตัวของตัวเครื่องยนต์ที่เป็น V Turbo ครับมีให้กระจกมองข้างครับกรอบฝาเป็นงานสี silver โครเมียมมีไฟและตัวกระจกมองข้างครับลายของตัวงานแม็กด้านหน้าสภาพเดิมๆเหมือนกัน แม็กของ TE 37ครับแม็ก6ก้านน็อต6รู ด้านหน้าเบรกดิสนะครับกับยางครับดีสติปี 2022 โช้คแห้งๆครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยซึมรั่วนะครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กน้อยครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างครับทำสปาเบื้องต้นทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับล้างห้องเครื่องครับตรวจสอบในส่วนตัวระบบเครื่องยนต์ครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่นะครับซุ้มล้อพลาสติกทุกอย่างเหมือนเดิมกระจังด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมเลยคันนี้ ลายของตัวภายใน ลูกค้าจะได้กุญแจที่เป็น smart key นะครับคันนี้กุญแจรีโมทธรรมดานะครับ ในส่วนของตัวแผงประตูครับพลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันครับมีวัสดุ soft touch ครับ ที่เป็นในส่วนตัวเบาะผ้าด้านข้างนะครับระบบ central lock มีให้ครับมีล็อกกระจกครับมีone touch auto ไฟฟ้าขึ้นลงบานบุคคลที่ขับครับงาน tweeter มีแผงประตูด้านหน้าให้ทั้งสองฝั่งแล้วฝั่งซ้ายเป็นไฟฟ้าขึ้นลงเป็นนวดปกติเลยที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับลำโพงด้านหน้ามีให้พร้อมครับลายของตัวหัวน็อต สภาพเดิมๆเหลี่ยมน็อตเดิมๆสวยๆเลย กับรถครับกระบะตัว Prerunner ยกสูงครับตัวเกียร์ธรรมดา 5 สปีดของปี 2015 ครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดสนใจครับโทร 064 ครับ 146 6023 ครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้นะครับเซลล์เมงยีให้ทุกคำปรึกษาครับคันนี้ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,100 นะครับ รอยโครงสร้างงานครับในส่วนตรงงานฝั่งบุคคลที่ขับนะครับ ให้ดูรอยโครงสร้างรอยเม็ดอาร์คครับ สภาพเดิมๆรอยเม็ดอาร์ค marking ทุกอย่างเหมือนเดิมจากโรงงานไม่มีการเชื่อมต่อตัดต่อนะครับหรือรอยของการเคาะงานเพิ่มเติม ในส่วนของตัวด้ามจับของบุคคลขึ้นมีให้ครับบุคคลที่ขับ เบาะด้านในเป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะครับ เบาะปรับ manual ปกติเลยด้านข้างมีกระจกมองข้างเป็นปรับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้า ปรับเลนกระจกได้มีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำพร้อมครับ ลายของตัวพวงมาลัยครับคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ครับฝั่งซ้าย ปรับเกี่ยวกับระบบของตัว เครื่องเสียงนะครับ Entertainment สามารถเชื่อมต่อบลูทูธครับรับสายวางสายครับผ่านทางระบบของตัวเครื่องเล่นตรงนี้ได้เลย e-port ของตัวครับ USB กับAUX ครับให้พร้อมเลยโทษทีครับ ลายของตัว พวงมาลัยครับคันนี้เป็นพวงมาลัยที่เป็นวัสดุครับที่เป็น หุ้มด้วยหนังพลาสติกนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้ามีแอร์แบ็กคู่หน้าให้แล้วครับหน้าปัดไมล์ครับฝั่งซ้ายเป็นวัดรอบครับตรงกลางเป็นความเร็วรอบครับกับปริมาณของตัวน้ำมันครับแล้วก็อุณหภูมิของตัวห้องเครื่องครับ เลขไมล์รถคันนี้ครับใช้งานไปแล้วครับอยู่ที่100,000ครับ13,440นะครับ วัสดุด้านหน้าครับพลาสติกขึ้นรูปครับตัดงานสกรีนที่เป็นงานสีบรอนซ์เดิมสวยๆเลยคันนี้แอร์เป็น manual นะครับฝั่งซ้ายปรับทิศทางของตัวลมแอร์ครับตรงกลางเป็น speed ของตัวพัดลมฝั่งขวาเป็นอุณหภูมิครับสามารถดึงลมภายในภายนอกได้ครับมีปุ่มของตัว Emergency Light ครับหรือไฟฉุกเฉินให้ครับมีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆครับกับเกลิ้งชักที่ใส่เหรียญครับตรงกลางให้ ด้านล่างครับมีปุ่ม power เลยขนาด 12 โวลต์ 120 วัตต์ให้ทั้ง2พอร์ตครับแล้วก็ไล่ของตรงการไล่ฝ้าครับสามารถเปิดได้จากด้านล่างเลย เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับที่เป็น 5 สปีดครับที่เบรกหนึ่งมือเป็น manual ธรรมดาปกติเลยมีช่องใส่ของตรงกลางกับ U-box งานพลาสติกครับสีดำ ด้านในกว้างๆครับคันนี้แอร์แบ็กฝั่งซ้ายมีให้ครับเกลิ้งชักมีให้เหมือนเดิม ลายของตัวรถคันนี้ครับกับรถกระบะ Prerunner ครับ cab ยกสูงตัวเกียร์ธรรมดา 5 สปีดครับโฉมปี 2015 ครับภาษีพรบเราต่อให้ถึงปี 67 ครับถึงปีหน้าแก้วที่วางด้านข้างมีให้พร้อมครับที่บังแดดครับมีงานกระจกให้ของบุคคลที่ด้านข้าง ที่ใส่แว่นตาครับมีไฟคอนโซลตรงกลางด้านหน้ามีให้ทั้ง2จุด แผงบังแดดนะครับของบ้านบุคคลที่ขับไม่มีกระจกให้นะครับงาน headroom ฝ้าเดิมๆนะครับไฟคอนโซลมีให้พร้อมเลยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับกับกระบะ Toyota ครับ Vigo ครับ 2.5e ครับเครื่องยนต์ดีเซลครับกับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดโฉมไปปี 2015 ครับคันนี้เลขไมล์ครับอยู่ที่ 113,000 นะครับราคาครับอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับคันนี้เราขายตามสคบครับไม่มีการปรับราคาขึ้นแน่นอนครับเลขไมล์ของเราไม่มีการกอไมล์ครับเราขายขนาดไหนคือตามนั้นเลยครับถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจโทร 064 นะครับ 1466023 หรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้ครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทครับ เดี๋ยวเราพามาชมและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงดีเซลครับเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตรครับหรือ 2,500 ซีซีครับ 16 วาล์วครับ 4 สูบเรียงเลยคันนี้รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์ของตัว VN Turbo ครับระบบของตัวแปรผันครับ แรงม้าครับอยู่ที่ 144 แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ 343 นิวตันเมตรเลยรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับฝาครอบเครื่องมีให้มีระบบของตัวแปรผันครับตัว VN Turbo เครื่องยนต์คันนี้เดี๋ยวผมทำการชำระล้างทำสปาครับล้างห้องเครื่องให้ลูกค้าก่อนส่งมอบครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับให้ดูเครื่องยนต์ก่อนเลยสภาพรอบเครื่องเดินนิ่งๆปกติครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องหรือการดัดแปลงในส่วนตัวงานเครื่องยนต์ครับ ฝากระโปรงเหลี่ยมหัวน็อตครับเดิมๆนะครับไม่มีการถอดในส่วนตัวงานฝากระโปรงครับรอยตะเข็บรอยซิลิโคนรอยเม็ดอาร์ค marking ทุกอย่างสภาพเหมือนเดิมฉนวนกันความร้อนครับมีให้ดูคานด้านหน้าของตัวงานฝากระโปรงครับไม่มีการตัดต่อการเคาะงานการเชื่อมต่อนะครับรอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆนะครับฝั่งซ้ายครับสลักเลเพจของตัวโตโยต้ายังมีให้บนฝากระโปรงนะครับด้านหน้าไม่มีการตัดต่อตะเข็บงานซิลิโคนด้านข้างสภาพเดิมๆสวยๆเลยฝั่งซ้ายครับหัวน็อตเดิมๆเหลี่ยมเดิมๆนะครับไม่มีการถอดเหมือนกันแก้มด้านฝั่งซ้ายครับงานของตัวจรวดชุดเบรก ABS มีให้ครับแก้มฝั่งซ้ายงานเดิมๆ body เดิมๆนะครับหัวน็อตไม่มีรอยถอดนะครับคานด้านหน้าไม่มีรอยชนนะครับ ฝั่งขวาสติ๊กเกอร์มกมีให้ครับ nameplate ของตัวโตโยต้าครับคานฝั่งขวาและด้านหน้าครับไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำโดยชนหนักครับเพชรยนต์ของเราครับ23 ปีเปิดมา warranty ในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วถ้าลูกค้านะครับรับรถไปครับเจอรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำหรือชนหนักทางเรารับซื้อคืนแต่จำนวนเลยเรามี warranty ดูแลหลังการขายครับเกี่ยวระบบของตัวเครื่องยนต์ครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าครับ30 วัน หลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลครับทางเราทำการดูแล ภายหลังบริการการขายให้ลูกค้า 30 วันครับถ้าลูกค้าครับท่านใดสนใจครับรายละเอียดตัวรถกระบะแคปครับยกสูงกับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดของปี 2015 คันนี้ครับสามารถเข้าดูรายละเอียดรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหาครับรายละเอียดตัวรถกระบะแคปยกสูงครับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดครับกับโตโยต้าครับวีโก้แชมป์ครับ 2.5e ครับปี 2015 ครับคันนี้เลขไมล์ครับอยู่ที่ 110,000 ครับราคารถครับอยู่ที่ 399,000 บาทครับทุกอาชีพของลูกค้าครับสามารถออกรถได้เลยครับลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,100 ครับหรือว่าโทรมาสอบถามกับทางผมก็ได้เลยเซลเม้งที่เบอร์ 064 ครับ146 6023 หรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้เลยครับเรามีบริการของการส่งเอกสารไฟแนนซ์ครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงขอฝากรายละเอียดของตัวรถกระบะแคปยกสูงตัว Prerunner ครับโฉมปี 2015 คันนี้ไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับกดติดตามครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามในส่วนของตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ2ครับ EP หน้าครับเรามีรายละเอียดของตัวรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับสภาพสวยๆครับเราจะนำเสนอทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ